สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณเราออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทาง RMUTP LIVE ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะรายการ 10 นาทีคดีดังนะคะเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันซึ่งวันนี้นะคะฝนรวบรวมคดีที่ทางตำรวจนั้นมีกระบวนการไขปริศนาหรือเก็บรวบรวมหลักฐานอย่างลี้ลับมาฝากกันหลายๆครั้งนะคะฝนเชื่อว่าคุณผู้ฟังของฝนนั้นเคยดูหนังหรือภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแนวสืบสวนสอบสวนเราจะรู้สึกว่าในภาพยนตร์นั้นทำไมตำรวจถึงเก่งจังเลยตามแกะรอยผู้ร้ายได้แต่เชื่อไหมคะว่าในภาพยนตร์นั้นก็ชอบอ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์แต่ในโลกความเป็นจริงของเราค่ะมันมีหลายต่อหลายคดีที่ทางตำรวจนั้นไขคดีได้จากเรื่องลี้ลับซึ่งวันนี้นะคะฝนรวบรวมรายงานของคดีต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ทางตำรวจนั้นสามารถจับคนผิดด้วยการรวบรวมหลักฐานรวมไปถึงได้เบาะแสมาจากความฝันบ้างก็มีภาพนิมิตก็มีรวมไปถึงร่างทรงค่ะจะมีคดีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้10นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะย้อนกลับไปคดีแรกนะคะในปี 2371 คุณนายมาเทนเธอได้เริ่มฝันแปลกๆว่ามาเรียลูกเลี้ยงสาวของเธอนั้นโดนคนร้ายฆ่าตายและศพของเธอถูกฝังไว้ในโรงนาสีแดงแห่งหนึ่งตอนนั้นนะคะมาเรียเองก็หนีตามผู้ชายคนหนึ่งไปที่ชื่อว่าวิลเลียมค่ะเธอแอบหนีไปแล้วก็มุ่งหน้าไปยังที่โรงนาสีแดงจริงๆซึ่งโรงนานี้นะคะเป็นจุดสังเกตในหมู่บ้านพอนสเตทมณฑลซักฟอร์ดแห่งอังกฤษโดยที่เธอนั้นได้ทำการนัดแนะกับคนรักของเธอเวลาผ่านไปเกือบปีค่ะมาเรียไม่ส่งข่าวกลับมาที่บ้านผิดกับวิลเลียมคนรักของเธอนะคะที่ยังคงติดต่อกับครอบครัวอยู่เสมอรวมไปถึงวิลเลียมนั้นก็มีข้ออ้างต่างๆนานาเกี่ยวกับการที่มาเรียนั้นไม่ยอมติดต่อมาเองจนในที่สุดค่ะคุณนายมาเทนก็กังวลใจทนไม่ไหวเธอเลยไปบอกสามีเกี่ยวกับความฝันประหลาดอันนี้ของเธอหลังจากนั้นระยะหนึ่งค่ะสามีของคุณนายมาเทนและเพื่อนอีกคนก็ได้ทำการออกเดินทางไปยังโรงนาสีแดงตามคำขอของภรรยาขณะที่พวกเขาเหล่านั้นนะคะกำลังค้นดูรอบๆสถานที่ก็พบว่ามันมีจุดผิดสังเกตอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือพื้นกระดานที่ดูหลวมผิดปกติพวกเขาลองงัดเปิดออกดู ซึ่งสิ่งที่พบก็คือศพที่ห่อไว้ในกระสอบพร้อมกับเศษผ้าที่ดูคล้ายผ้าเช็ดหน้าสีเขียวผืนหนึ่ง ซึ่งหลังจากการสอบถามคุณนายมาเทน ทุกคนก็พบว่านั่นคือชิ้นส่วนของผ้าพันคอของมาเรียนั่นเองจากความฝันกลายมาเป็นคดีฆาตกรรม สุดท้ายแล้วค่ะวิลเลียมคนรักของมาเรีย เขาถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม เขาเป็นคนใช้ปืนยิงเธอจนเสียชีวิต แต่ระหว่างการสอบสวนเขากลับยืนยันว่าไม่รู้จักเธอ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ วิลเลียมก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และเขาได้รับโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ไปต่อกันที่คดีที่2นะคะ คดีนี้เกิดขึ้นในปี 2523 เอตตา หลุยส์สมิธ เกิดเหตุนิมิตเป็นภาพร่างของเมลานียูริเบ ซึ่งเธอเป็นพยาบาลที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในเขตโลเปสแคนยอนแคลิฟอร์เนีย สมิธไม่คิดมาก่อนว่าตนเองนั้นเป็นคนทรงหรือมีพลังพิเศษแบบสายมูแต่อย่างไรนะคะ แต่หลังจากที่เขานั้นได้ยินข่าวเกี่ยวกับยูริเบนะคะ เธอกลับเชื่ออย่างประหลาดใจว่าตัวเองคือข้อมูลสำคัญของคดีนี้ที่จะช่วยสามารถไขความจริงได้สมิธนะคะได้ทำการแจ้งเบาะแสที่เขารู้ให้กับตำรวจ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครเชื่อสักเท่าไหร่ ดังนั้นสมิธจึงออกไปตามหายูริเบ้พร้อมกับสมาชิกในครอบครัวตามร่องรอยที่เขาได้เห็นในภาพนิมิต จนสุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งที่พบเจอนั่นก็คือสมิธพาครอบครัวไปพบศพนางพยาบาลได้ในที่สุด หลังจากที่สมิธพาตำรวจไปยังจุดที่พบศพ เธอก็โดนกักตัวเพื่อสอบปากคำนับ10ชั่วโมง เพราะทางตำรวจเองก็ตั้งข้อสงสัยว่าสมิธเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนร้ายหรือไม่ หลังจากนั้นค่ะเขาก็โดนจับกุมว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมยูริเบ้ แต่ต่อมาภายหลังก็มีการจับกุมกลุ่มคนร้ายตัวจริงได้ ซึ่งก็เป็นกลุ่มชาย3คน สมิธจึงได้รับการปล่อยตัว และเขาก็ฟ้องกลับทางการเกี่ยวกับการจับกุมที่ผิดพลาด และเป็นฝ่ายชนะคดีในที่สุดค่ะ อีกคดีหนึ่งนะคะ เป็นคดีของเทเลชิต้าบาซาเขาเป็นนักบำบัดระบบหายใจเชื้อสายฟิลิปปินส์ เขาถูกฆ่าตายในอพาร์ตเมนต์ในปี 2520 ตำรวจนะคะไม่สามารถหาเบาะแสหรือหาตัวคนร้ายในคดีนี้ได้ จนกระทั่งในที่สุดค่ะ มีสัตวแพทย์นายหนึ่งที่ชื่อว่าโฮเชซีชัวจูเนียร์เขาอ้างว่าระหว่างที่ภรรยาของเขาเข้าฌาน ภรรยาของเขาพูดออกมาเป็นภาษาตากาล็อกด้วยสำเนียงสเปนที่ฟังดูแปลกประหลาดมากๆ พร้อมทั้งอ้างตัวว่าเขานั้นคือบาซ่า และบอกด้วยว่าชายที่ชื่ออลันชาวาลีเป็นคนฆ่าเธอภรรยาของชัวนะคะเคยทำงานกับบาซ่าและชาวลีในโรงพยาบาลแอดเวอร์เตอร์ในชิคาโกพวกเขารู้จักกันค่ะนักสืบของคดีนี้ตัดสินใจลองทำตามเบาะแสเดียวที่มีนั่นก็คือคำบอกเล่าของภรรยาของชัวนะคะและในที่สุดค่ะนักสืบก็พบหลักฐานที่ชี้ว่าชวลีคือคนสังหารบาซ่าจริงๆเขาทำไปเพื่อขโมยทรัพย์สินรวมไปถึงเครื่องประดับซึ่งเขานำไปซ่อนไว้ในอพาร์ตเมนต์ของตนเองอีกหนึ่งคดีนะคะที่น่าเหลือเชื่อนั่นก็คือคดีของลอรีคาบอตคนที่บอกว่าตนเองนั้นคือคนทรงแล้วก็แม่มดที่มาจากเมืองซาเลมแมสซาชูเซตส์เธอนั้นมีส่วนช่วยเหลือจากการสืบคดีฆาตกรรมมาธาเบดฟอร์ดในปี 2534 เบดฟอร์ดนั้นได้หายตัวไปโดยมีข้อมูลว่าครั้งสุดท้ายที่คนพบเห็นเธอ เธอกำลังแล่นเรือไปกับเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าทอมหรือโทมัสไมโมนีซึ่งผู้นี้นะคะเขาคือผู้ที่ให้การกลับไปกลับมาตลอดเวลาที่โดนสอบสวนตั้งแต่อ้างว่าไม่เคยเจอกับเบรดฟอร์ดมาก่อนจนกระทั่งเขานั้นมายอมรับว่าออกไปแล่นเรือกับเธอจริงๆแต่คลื่นทะเลซัดเธอจนตกเรือทำให้เขานั้นตกใจจนไม่กล้าบอกใครในคดีนี้ค่ะผู้สืบคดีนั่นก็คือร้อยตำรวจเอกพอลมอร์ฟี่นะคะเขาได้ขอความช่วยเหลือจากคาบอตซึ่งคดีนี้นะคะทางตำรวจเองก็ไม่รู้จะไขคดีอย่างไรจนท้ายที่สุดค่ะร้อยตำรวจเอกพอลมอร์ฟี่ก็ได้เดินทางแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับคาบอตหลังจากที่เธอนั้นได้นั่งสมาธิเข้าฌานเธอก็บรรยายภาพของเบคฟอร์ดและนายไมโมนี่ขณะอยู่บนเรือโดยที่ฝ่ายชายนั้นกำลังพยายามลวนลามฝ่ายหญิงแต่ว่าเบดฟอร์ดนั้นปฏิเสธไม่ยินยอมทำตามความต้องการของไมโมนี่ซึ่งทำให้เขาโกรธมากจนสุดท้ายไมโมนี่นั้นก็ลงไม้ลงมือกับเบดฟอร์ดเขาใช้อาวุธบางอย่างในเรือตีเข้าไปทางด้านหลังและศีรษะของเธอจากนั้นก็นำสมอเรืออันเล็กมาผูกที่ข้อเท้าของเธอเพื่อถ่วงน้ำหนักและก็ทำการโยนร่างของหญิงสาวลงทะเลไปคาบอตนะคะระบุด้วยว่าร่างของเบคฟอร์ดนั้นยังคงอยู่ในทะเลบริเวณที่ใกล้กับเกาะแห่งหนึ่งซึ่งมีประภาคารตั้งอยู่จู่ๆชาวบ้านที่ไปตกกุ้ง lobster ก็ไปพบศพของเบลฟอร์ดในจุดที่ตามคำบรรยายของคาบอตพอดีหลังจากผ่านกระบวนการชันสูตรศพนะคะสุดท้ายแล้วค่ะสาเหตุการเสียชีวิตของเบดฟอร์ดก็พบว่าเขาตายด้วยการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะซึ่งเกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรงด้วยวัตถุไม่มีคม ซึ่งเป็นไปตามคำพูดของแม่มดแห่งซาเลมจริงๆค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกคดีที่วันนี้รวบรวมมาฝากนั้น เล่าไปบางทีก็ขนลุกไปนะคะว่าสิ่งลี้ลับบางอย่างที่วิทยาศาสตร์บนโลกเรานั้นอธิบายไม่ได้เนี่ย แต่ว่าทำไมมันสามารถคลี่คลายคดีได้จริงๆ คุณผู้ฟังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับมากน้อยแค่ไหนคะ อย่างตัวฝนเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยสนุกสนานกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังแล้ว สำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องราวของคดีใดนั้นติดตามรับฟังกันได้ใหม่นะคะ วันนี้ฝนขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ